เสร็จแล้วหนึ่งลูก อะไรฟังเพลงวัยรุ่นเนี่ย
<laughs> วัยรุ่นยุคยุคไหนไม่รู้ป่ะ
น่าจะยุคเดียวกันกับฉันเนี่ยร้องได้นะเพลงเนี้ย ก็เดี๋ยวจะลองเดินทางไป โรงงานที่เขาทำเครื่องปั้นดินเผานะครับ ก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูกระบวนการต่างๆในการทำเครื่องปั้นดินเผานะครับ ตอนนี้ต้องถอยรถออกไปก่อน เพราะว่ามันไม่มีจุดกลับรถ ถอยยาวเลย นี่ครับก็จะเห็นนี่อันนี้จะเป็นลานด่านเกวียน ก็จะมีหลายที่หลายจุดนะครับเดี๋ยวผมจะดูริมทางนิดๆหน่อยๆก็พอนะครับเดี๋ยวจะ ไปดูจุดที่เขาทำการปั้นทำอะไรกันประมาณนี้ จอดร้านข้างหน้า อืมจอดในร่มเลย เนี่ยบริเวณนี้ก็มีอยู่หลายจุดหลายร้านนะครับ ก็จะมีหลายจุดหลายที่นะครับ แต่ว่าของที่ต้องการตอนนี้ผมก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จากบริเวณ ทางส่วนของทางเทศบาลนะครับซึ่งมันมี เป็นร้านเกาะกลุ่มกันอยู่หลายร้านครับ แล้วก็เดินมาข้างนอกเนี่ยก็ประมาณว่าให้ดูบรรยากาศครับริมทาง ก็จะมีหลายร้านแต่ตอนนี้ หิวกาแฟแล้ว เดี๋ยวหากาแฟ กินสักหน่อยสักละมั้ง แถวนี้มีร้านกาแฟครับแต่ว่าเฮ้ย อะไรว่ามีแต่ป้ายไม่เห็นมีร้านเลย โอ้ร้านนี้มีต้นไม้ขายด้วยมีแค่ตรงแคคตัสต้นน้อยๆ มีกระถางแล้วหาต้นไม้ไปปลูกสิทีนี้ อะไรดีวะ นี่ตอนนี้มาเจอต้นไม้ ถูกใจซื้อไปสองต้น เอาไว้ไปประดับร้าน มาแวะซื้อต้นไม้ครับแวะกินกาแฟด้วยครับนี่ป้ายกาแฟสดร้านกาแฟอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย อืม หอมอร่อย ว้ายหอมกาแฟสด ตอนนี้ผมก็ อยู่ที่โรงงานของผู้ใหญ่สมนะครับ เป็นโรงงานทำเครื่องปั้นดินเผา เดี๋ยวเราไปดูครับว่าเขาปั้นยังไงแกะลายแบบไหนนะครับ รวมถึงไปไปดูที่เตาเผาด้วยนะครับ ก็จะมีรถขนฟืนนะครับเอาฟืนเข้ามา ที่โรงงาน หมู่โซนโซนนี้ก็จะมี กองฟืนนะครับเยอะเลยแล้วก็จะเป็นส่วนของ เตาเผานะครับ อันเมื่อกี้นี้เป็นเครื่องมือพิเศษใช่ไหม อันนี้ทำเป็นรายวันหรือว่าเป็นงานเหมาครับ
มันเหมาค่ะ
งานเหมาเนาะเหมาชิ้นเท่าไหร่ครับแบบนี้
มีชิ้นละสิบบาท
ชิ้นละสิบบาท วันหนึ่งแกะได้ประมาณกี่ลูกครับ
ประมาณ สามสิบนะ ได้ บางทีไม่ค่อยเต็มวันเท่าไหร่
อ๋อ
งาน งานทรงหนึ่งทรงหนึ่งบางทีไม่ค่อยเต็มวันเนี่ย
อ๋อ
แต่ว่าน่าจะประมาณสามสิบ
งานไม่ค่อยเยอะ
งาน ทรงหนึ่งทรงหนึ่งเขาจะสั่งมาเยอะจ้ะ แต่มันหลายทรง หลายทรงหลายขนาด
อ๋อ แบบนี้เขาเรียกลายอะไรครับเนี่ย
ลายสกิด
ฮะ
ลายสกิด
ลายสกิดอ๋อ คืองานนี้ได้น้อยได้มากนี่อยู่ที่ว่าเราทำเสร็จไวเสร็จช้าใช่ไหมฮะ
ใช่ ลายง่ายลายยากเลยนะ
อ่า แล้วถ้ารายยากนี่ค่าแรงต่างกันไหม
ค่าแรงต่างกันจ้ะ
อ๋อ เสร็จแล้วหนึ่งลูกอ่า ลวดลายก็จะประมาณนี้ครับ มาจากอำเภอปักครับ ทำธุระก็เลยมาแวะ เดี๋ยวมาดูวัสดุอุปกรณ์
อืมมีหมด
ในงานแกะงาน ก็จะมีหลายแบบ
ทุกอย่าง จ้ะ
อันนี้ก็จะเป็นไม้แกะครับ ก็จะเป็น
ไม้แกะลายแกะแกะคู่แกะเดียว
แกะลายนี่ อันนี้จะเป็นแบบแกะเดียว หัวลักษณะจะเป็นนี่จะเป็นแบบนี้ ก็จะใช้ลวดนะครับลวดสปริง การเอามา มาทำเป็นหัวปากกา อันนี้จะเป็นแบบคู่ฮะ อันนี้ก็ส่วนใหญ่ จะผลิตขึ้นมาเองครับ ส่วนใหญ่อันนี้ก็จะเป็นเป็นซื้อมาส่วนสำเร็จที่ซื้อมาพอหัวพังก็เปลี่ยนหัวใหม่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไม้แบ่งครับ แบ่งห้าส่วนสามส่วนสี่ส่วน ก็จะมีเพื่อให้ง่ายต่อการแกะลายนะครับ ก็จะแบ่งแบ่งได้ไวนะครับ ไม้สามเหลี่ยมด้านเท่า นี่ห้าแฉกก็เป็นรูปดาว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสี่เหลี่ยม ช้าเร็วก็ขึ้นกับ ความชำนาญของผู้แกะนะครับ อันนี้แกะไวมากครับเนี่ย นี่อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือพิเศษนะครับ ก็ใช้ไม้แล้วก็แกะเป็นร่องๆพอไปปั๊มก็จะเป็นรูปเหมือนรูปดอกไม้ ก็จะมีหลายขนาด เนี่ย เวลาปั๊มก็จุ่มน้ำแล้วก็ปั๊มดันเข้าไปเพราะถ้าไม่จุ่มน้ำเนี่ย ดินมันจะติด ติดเยอะ มาดูแป๊บเดียวเสร็จแล้ว ชิ้นงานแบบนี้ก็สิบบาทครับ แต่พูดถึงลายแบบนี้ไม่ยากเนี่ยผมก็ทำได้ เพราะว่าเคยแกะลายมาก่อน <laughs> ตอนนี้เลิกทำแล้วหันไปทำอาชีพค้าขาย ว่าจะขอเขาแก่เดี๋ยวจะรบกวนเวลาพี่เขาทำมาหากินนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้ผมอาจจะไม่คล่องเหมือนก่อน จุดนี้ปั้นแจกันนะครับ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วใช้เวลาไม่นานครับลุงอันนี้เหมา งานเหมาใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้ชิ้นงานเท่าไหร่ครับ
อันนี้ใบละหกบาท
ใบละหกบาทครับโอ้ วันหนึ่งปั้นได้ประมาณกี่ใบครับ
ก็น่าจะเป็นรอย
เป็นร้อยโอ้ยนี่รายได้ดีนะครับเนี่ย แต่ว่าคนมาปั้นงานได้แบบนี้ต้องแข็งแรงนะครับสังเกตกล้าม <laughs> เมียไม่กล้าหือรุ่นนี้
นั่นเด็ก
ไม้ที่เห็นโดเดอยู่นี้ก็เป็นจุด จุดวัดนะครับจุดวัด ขนาดแล้วก็ความสูง ช่างมาจากที่ไหนครับ
ศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษโอ้ยอย่างไกล ไปดูฝั่งนู้นช่างแก่เป็นคนอุบล นี่เจอช่างปั้นมาจากศรีสะเกษผมมาจาก ที่ไกลๆทั้งนั้นเลยครับ ดินที่เอามาปั้นนี่ก็จะผ่านการหมักนะครับหมักแล้วก็บด บดแล้วก็ เอามาไว้ตรงนี้ ก็จะถูกนวดอีกทีหนึ่ง นวดมาเป็นก้อนก่อนที่จะมาปั้น อันนี้ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
สามนิ้วครับ
สามนิ้ว ก็กล่าวว่าพอดินแห้งเสร็จเผาเสร็จเหลืออยู่สักประมาณเท่าไหร่ครับ
สิบสองครับ
สิบสองนิ้วนะ
มันจะหดนิ้วหนึ่ง
อ๋อ โอ้ทำงานนี้มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
น่าจะยี่สิบปีแล้ว
ยี่สิบปีฟอด ยี่สิบปีนี่ก็สามารถปั้นได้ทุกรูปแบบแล้วเนาะครับเนี่ย ปั้นแบบไหนยากสุดครับ
อันสูง
อ๋อความสูงเพราะความสูงนี่ มันมีโอกาสยุบตัวได้ครับ
มัน
ถ้าสูงมากๆเนี่ยเราชิ้นงานเท่าไหร่ครับ
ก็แล้วแต่ ไอ้ทรงมัน
อ๋อแล้วแต่ทรงยากง่ายครับ
ครับ
ดูแจกัน ใช้เวลาปั้นเพียงแป๊บเดียวนะ งานปั้นเนี่ยผมเคยทดลองทำอยู่นะครับได้คืบเดียว แต่เลิศนั้นคือมุ่น
อันนี้ไว้ความสูงกับความกว้างปาก
อ่า
อันนี้ จับอ้วนมัน นี่จับอ้วนอันนี้จับปากความกว้างความสูง
อ่า
ไม่นี่
โมอ๋ออันนี้โมเองช่างโมเองเลยใช่ไหม
ตรง อันนี้มีคนทำดินให้ได้
อืม
โม่เองโม่ปั้น เองต้องโม่เอง
อืม คือช่างบอกว่านี่ตรงนี้นะเป็นจุดที่
เนี่ยบ่อดิน
บ่อดิน
ยังไม่รดน้ำ
บ่อดินที่หมักอันนี้ยังไม่ได้รดน้ำนะครับ ก็จะมีเศษดินที่ว่าเป็นก้อนๆเป็น
นั่นโม่
พอหลังจากที่หมักดินแล้วนะครับหมักดินก็จะมาทำการโม่ ก็จะมาใส่เครื่องโม่ครับโม่ออกมาแล้วก็ จะออกมาเป็นแท่งๆก้อนๆนะครับก็จะถูกตัดมาวางบ่มไว้อีกทีหนึ่ง ก่อนการปั้นก็จะมีการ นวดดิน นวดดินให้มันเป็นก้อนๆแบบนี้ จากนั้นก็จะมาปั้น
นี่จ้ะ
อะไรฟังเพลงวัยรุ่นเนี่ย
<laughs> วัยรุ่นยุคยุคไหนไม่รู้ป่ะ
น่าจะยุคเดียวกันกับฉันเนี่ยร้องได้นะเพลงเนี้ย
ใช่แบบนี้ชอบจ้ะ ชอบฟังแบบนี้อ่ะ
แบบนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
หมายถึงราคาใช่ไหมคะ
ราคางานแกะ
อ๋อมันเป็นชุดค่ะแต่ถ้าใบนี้ก็สามบาท
สามบาทอ่า
จ้ะ
ได้แต่งเมียก็ย้อนเนี่ยงานเนี่ยงานแกะนี่แหละ
อ๋อ <laughs>
อันนี้เขาเรียกลายอะไรครับเนี่ยลายเถาเนี่ย
อันนี้เป็นลายเครือ
เนี่ย ละอ๋อลายเครือลายเถา
เครือดอกไม้ จ้ะลายเถาก็ได้
แต่ผมชอบลายแบบเนี้ยสวยดี
ค่ะ มันจะมีหลายลาย
บริเวณนี้เป็นเตาเผานะครับ อันนี้น่าจะปิดเตาเรียบร้อย น่าจะเก็บของที่เผาออกมาหมดแล้ว เสียดายนะครับอ่า เตาเผาก็ โกยหมดแล้วนะครับ นี่นี่ อันนี้ อันนี้ที่ชำรุดนะครับเนี่ยอาจจะมีที่แตกที่ร้าว ก็จะถูกคัดแยกไว้ จุดนี้เป็น จุดที่ทำสีชิ้นงานนะครับเนี่ยโอ้โหสวยมากครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ทำสีนะครับเนี่ย ก็ทาสีดำแล้วก็ปัดด้วยสีทอง เสร็จแล้วนะครับเนี่ยสีสันก็จะออกมาประมาณนี้เลยครับเนี่ย
เสร็จแล้วนะ อันคุมแบบนี้เสร็จแล้ว
ก็ เข้ามาดูแล้วนะครับ โรงงานเครื่องปั้นดินเผานะครับก็มาดูตั้งแต่กระบวนการปั้นแกะลาย แต่งานเผาก็มาไม่ทันครับเก็บเตาก่อนแล้วก็ งานสี ก็เดี๋ยวต้องไปขอบคุณผู้ใหญ่สมกันนะครับที่อนุญาตให้ เข้ามาถ่ายครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ครับที่ให้โอกาสเข้าไปถ่ายในโรงงานเครื่องปั้นนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ โอ้อันนี้ก็กำลังแพ็ค อันนี้แพ็คของชำร่วยนะครับเนี่ย ตอนนี้ก็ เดินทางกลับครับก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมคลิปจนจบ ก็มีโอกาสได้มาถ่าย โรงงานเครื่องปั้นดินเผานะครับแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ลงมือครับกลัวรบกวนช่างนะครับ แต่งานพวกนี้ผมก็เคยทำมาก่อนนะครับโดยเฉพาะงานแกะช่างแกะลาย ตอนนี้เดี๋ยวเดินทางไปจุดอื่นต่อนะครับ